ท่านอาจารย์แขก เผาฮะ เผาเนี่ยประเภทที่เรียกว่าไฟลุกโชนเลย นะครับมีภาพไปดู หลายคนแม้แต่ช่างภาพคือ อาจารย์เอ มันตระสยามยังบอกไม่เหลือ หลังจากไฟดับครับ แหวนพิรอดที่ท่านอาจารย์แขกเผาเมื่อสักครู่นี้ฮะ อยู่ในสภาพเดิมทุกอย่าง เราได้เจอปาฏิหาริย์เหนือธรรมชาติอีกครั้งหนึ่ง สดๆร้อนๆเมื่อวานนี้เอง สวัสดีครับ เพื่อนๆของนิตยสารแม่นาค ในรูปแบบของ YouTube Channel ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับว่า วันนี้วันที่1นะฮะ1พฤษภาคมวันแรงงานนะครับ หนังสือแม่นาคเนี่ย เล่มใหม่วางมาแล้ว2วันนะครับ2วัน ความเคลื่อนไหวที่สายส่งรายงานมาก็คือว่าบางจังหวัดนี้ก็หมดแล้วนะครับ โอ้เป็นอะไรที่ต้องกราบขอบพระคุณนะครับที่เมตตาหนังสือเล็กๆฉบับนี้นะฮะ ปกของเรานี่นะครับเป็นรูปของ พระราหู ที่วัดไผ่ล้อม ที่วันที่6พฤษภาคมนะฮะพวกเราจะไปทำพิธีนะฮะพิธี ที่วัดไผ่ล้อมตอนทุ่ม 19 นาทีนะฮะ ที่ผมเอารูปองค์ ผมเขียนว่าพระสุรินทราหูโพธิสัตว์นะครับ เนื่องจากพระองค์เนี่ยในอนาคตพระโพธิสัตว์พระราหูท่านจะเป็นพระโพธิสัตว์ในอนาคต ด้วยเหตุนี้ครับเพื่อนๆ กราบไหว้ขอพร องค์พระโพธิสัตว์ในอนาคต ฝากตัวเป็นลูกเป็นหลานองค์พระโพธิสัตว์ในอนาคต ชีวิตของเพื่อนนี่คำว่าตกต่ำนี่ลืมไปเลยลบไปจากสารระบบไม่รู้จักอะไรคือตกต่ำวะ เพื่อนๆจะ มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างมากๆเลย นะครับกราบไหว้องค์ปู่เสด็จปู่พญาราหู กราบไหว้ องค์เสด็จปู่ท้าวเวสสุวรรณและ องค์เสด็จปู่พญานาค สายมูและไม่ใช่สายมู กราบไหว้สามสิ่งนี้ ชีวิตจะไม่ตกต่ำ วันนี้ผมก็มานั่งเมื่อสักครู่นี้มานั่งเปิดโทรศัพท์ดูนะฮะ มันเป็นเหตุการณ์ในอดีตที่จะคุยกับเพื่อนๆนะครับว่า ย้อนไป เมื่อปีพ.ศ. 2563 ขออนุญาตเล่าเรื่องเก่าในอดีตนะครับจะพูดว่าเรื่องเก่าในอนาคต ย้อนไปเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน ปี 2563 ฮะ ท่านอาจารย์แขก บอกผมว่าท่านจะมีพิธีที่วัดปงสนุกนะฮะ เป็นพิธีหล่อพระประจำทิศนะฮะทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันตกอะไรพวกนี้ ท่านอาจารย์แขกไปทำพิธีหล่อที่วัดปงสนุกอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะฮะ ในเวลานั้นน่ะพายุหวามก่อเนี่ยเข้าเต็มๆนะฮะเข้าเต็มๆตอนที่ผมยังไม่ได้ออกเดินทางเนี่ย พรรคพวกเพื่อนฝูงก็บอกพี่ นอน นอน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 ไม่ต้องไปลำปางทำไมศูนย์กลางของหวามก่อมาอยู่ลำปางพี่ เราก็คิดโอ้ยแล้วงานอาจารย์แขกทำยังไงอะ สองจิตสองใจไปดีหรือไม่ไปดี แต่ เรายังมีความเชื่อลึกๆอยู่อย่างหนึ่งว่า เหตุการณ์ที่ไม่น่าจะเกิดขึ้น จะเกิดขึ้นในวันนั้น ผมบอกทีมงานไป เราไปงานของท่านอาจารย์แขก โอเคครับทีมงานก็ไปนะฮะทุกคน ลูกพี่พูดยังไงลูกน้องก็พูดอย่างนั้นถ้าหากลูกพี่พูดอย่างนี้ลูกน้องพูดอีกอย่างหนึ่ง พี่น้องๆก็หางานใหม่ทำได้ นะครับ เราเดินทางไปเนี่ย ฝนลงตลอดทางและลงหนักด้วยนะครับลงหนักด้วย ยิ่งพอเข้าเขตจังหวัดชัยนาทนี่ยังกับฟ้ารั่วเลยนะครับชัยนาทแล้วก็จังหวัดอะไรนะครับ นครสวรรค์ โอ้โหเจ้าพระคุณลุนช่องเอ้ย รถลงข้างทางเป็นว่าเล่นน่ะ เพื่อนมันก็ลูกน้องมันก็บอกพี่ เราอย่าไปลงเหมือนพวกมันนะพี่เราไม่จำเป็นต้องตามอย่างพวกมันเราบอกเฮ้ยมือฉันพี่แล้วสบายไว้น้องหลับตาขับยังได้ ก็คุยไปอย่างนั้นน่ะ แต่ลึกๆของใจเนี่ยหวั่นนะหวั่นว่าจะรอดหรือเปล่า ผมไปเข้าเขตตัว ที่จังหวัดลำปางนะฮะ ก่อนที่จะถึงลำปางเนี่ย ผมไปนอนที่จังหวัดกำแพงเพชรก่อนเพราะขับรถไม่ไหวจริงๆนะครับไปนอนที่กำแพงเพชร นอนได้ประมาณ2ชั่วโมงนะนอนประมาณ2ชั่วโมงเนี่ย ก็ออกเดินทางออกจากนั้นไปประมาณตี 5นะฮะไปพักเนี่ยตี 2นะฮะอาบน้ำอาบท่าอะไร กาแฟมันไม่มีนะ coffee shop อะไรแถวนั้นมันปิดหมดแล้ว เราก็ไปลำปาง ฝนตกตลอดทางฮะ ก็ได้แต่ทำใจ ก็เลยบอกพวกน้องว่าเฮ้ย เรามีความเชื่อมั่นในตัวครูบาอาจารย์เรานะเหตุการณ์ที่ไม่น่าเกิดขึ้นมันต้องเกิดขึ้นเรามีความเชื่อมั่นในตัวของอาจารย์แขกอยู่แล้วอ่ะ เมื่อผมไปถึงที่วัดปงสนุก ฝนเริ่ม ซาเม็ด จากนั้นผมก็เข้าไปในปรำพิธี ในปรำพิธีนะฮะต้องมีการหล่อพระ ฝนไม่ตกเลยแม้แต่เม็ดเดียว ฝนไม่มีเลยฮะ ถ้าไม่ เห็นกับตาตัวเองผมจะไม่เชื่อเป็นอันขาด นี่แหละครับ คนที่มีบุญญาธิการมีบุญบารมีเขาสามารถที่จะห้ามฝนได้ เราเคยได้ยินนะฮะหนึ่งหลวงพ่อเดิมนะฮะวัดหนองโพนครสวรรค์ ท่านห้ามฝนได้ท่านทำให้ฝนตกได้ นั่นเป็นพระเกจิดังนะครับ แล้วหลังจากนั้น ก็มี หลวงพ่ออีกองค์หนึ่งที่จังหวัดอยุธยานะฮะ จังหวัดอยุธยาซึ่งก็จะเป็นหลวงพ่อปานนะฮะท่านก็เรียกฝนห้ามฝนเรียกฝนได้ สำหรับอาจารย์ฆราวาสผมยังไม่เคยเห็นแม้แต่คนเดียว แต่ผมได้เห็นกับตาตัวเองและก็ทีมงาน ท่านอาจารย์แขกมันตสยามครับ สามารถห้ามฝนได้ พอหลังจากพิธีหล่อพระพุทธรูปนะฮะเททองหล่อพระเสร็จไปภายในประมาณ3 ชั่วโมง พิธีกรรมเสร็จสิ้นประนำพิธีเก็บเรียบร้อย ฝนเทลงมาราวกับฟ้ารั่วเลยครับ ผมเคยพูดเคยเล่าคลิปนี้ให้เพื่อนๆฟังหลายครั้ง และผมก็คงจะเล่าอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงนะฮะ ยอมรับเลยว่า มีความรู้สึกเลื่อมใสศรัทธาในตัวอาจารย์แขก ปกติเนี่ยหลายคนบอกเฮ้ยยังไงนักข่าวแม่งก็ต้องเขียนละเขาให้โฆษณานี่ว่า แต่สำหรับผมไม่ฮะ ผมขอเป็นกลางแต่สำหรับอาจารย์แขกผมเห็นอะไรผมก็เขียนไว้อย่างนั้น และหลายครั้งที่ซุ้มจอมขมังเวทจัดพิธีเนี่ยอย่างเมื่อปีที่แล้วเนี่ย พายุเข้านะที่อยุธยาบริเวณอยุธยาอ่างทองอะไรเนี่ยนะครับ ซุ้มจอมขมังเวทจัดพิธีฮะ ฝนตกโดยรอบเลย ตก 90% น่ะ แต่ในซุ้มจอมขมังเวทฝนไม่ลงแม้แต่เม็ดเดียว ตรงนี้เองทำให้ผมมีความเชื่อนะฮะว่าผมได้เจอกับสิ่งที่ผมไม่คิดว่าจะเจอ เพราะฉะนั้นผมจึงเอาเรื่องนี้มาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับและมันก็มีคลิปวันนี้ ผมได้ภาพสดๆร้อนๆจากท่านอาจารย์แขกนะฮะทีมงาน ส่งมาให้ผมดู เมื่อวันซืนเนี่ย ผม อาจจะเรียกผิดนะฮะแต่ผมมั่นใจว่าเป็น เขาเรียกว่าแหวนพิรอด แหวนพิรอดเนี่ยก็คือทำมาจากสายสิญจน์ที่ครูบาอาจารย์ปลุกเสก แหวนพิรอดที่ผมเห็นนี่เป็นสายสิญจน์ที่ท่านอาจารย์แขกมันตสยาม ท่านทำพิธีประจุพลังปลุกเสก เมื่อเป็นรูปร่างแหวนพิรอดเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าหากผิดพลาดไม่ใช่แหวนพิรอดเดี๋ยวจะมาแก้ให้ฟัง ท่านอาจารย์แขก เผาฮะ เผาเนี่ยประเภทที่เรียกว่าไฟลุกโชนเลย นะครับมีภาพไปดู หลายคนแม้แต่ช่างภาพคือ อาจารย์เอ มันตัดสยามยังบอกไม่เหลือ หลังจากไฟดับครับ แหวนพิรอดที่ท่านอาจารย์แขกเผาเมื่อสักครู่นี้ฮะ อยู่ในสภาพเดิมทุกอย่าง เราได้เจอปาฏิหาริย์เหนือธรรมชาติอีกครั้งหนึ่ง สดๆร้อนๆเมื่อวานนี้เอง ตรงนี้เองครับทำให้ผมบอกว่าเพื่อนๆและ ผมถือว่าเพื่อนๆที่ดูช่อง YouTube ผมเนี่ยเป็นคนเป็นเพื่อนที่แล้วก็มีบุญคุณกับหนังสือแม่นาคนะ อุดหนุนพวกท่านทำให้ผมมีกิน ด้วยเหตุนี้ อาจารย์หลายคนที่อยากจะลงแม่นาคและไม่ใช่ของจริง ผมบอกเลยผมไม่ให้ลงนะครับเพราะอะไรวัตถุมงคลบูชาเนี่ยแฟนแม่นาคซื้อหนังสือผม40 บาท เอาวัตถุมงคลรายการเช่า500บ้าง1,000บ้าง แล้วมันไม่ได้ผล เท่ากับผมเป็นการ ผมหลอกลวงคนที่มีบุญคุณกับผม ผมไม่ทำ ผมจะพูดเสมอว่าวัตถุมงคลของท่านอาจารย์แขกโดยเฉพาะโจซือเนี่ยมันเปลี่ยนอนาคตผมเปลี่ยนจริงๆแต่ก่อนการทำงานของผมเนี่ยหนังสือพระมันมีคู่แข่งอยู่ก็คือตอนนั้นก็มี ศักดิ์สิทธิ์นโมเรื่องผีแม่นาคแล้วก็หนังสืออีกประเภทแปลกมหัศจรรย์อะไรมันเยอะสมัยก่อนนี่เยอะ ผมเป็นช่างภาพคนเดียวนะครับที่ใช้กล้องถ่ายรูปกระจอกที่สุด เพราะเราไม่มีเงิน เจ้าของสื่อแม่นาครวยนะ มันเปลี่ยนบ้านมันมีบ้านนะ3 หลังอ่ะ หลังหนึ่ง 3-4 ล้านอ่ะเปลี่ยนรถ เป็นว่าเล่นเลย แต่มันไม่สนใจที่ลูกน้องจะมีกินหรือเปล่านะค่าต้นฉบับนี่ ให้ เราลงทุนเป็นพันน่ะแต่มันให้ค่าต้นฉบับ500แต่ด้วยความรักในการทำหนังสือ ผมมีงานอื่นผมถ่ายหนังผมถ่ายละคร ถ่ายแบบผมก็มีเงินตรงนี้เข้ามานะครับ ตรงนี้เองฮะ เจ็บปวดไหมฮะเราหิ้วกล้องถ่ายรูปไปเนี่ย เป็นงานที่พระเกจิเขาปลุกเสกท่านเจ้าอาวาสปลุกเสก ไอ้หนังสือศักดิ์สิทธิ์ไอ้นบท่าพระจันทร์เนี่ยมันก็แซวผมบอกว่าเฮ้ยพี่เดี๋ยวระวังกล้องถ่ายรูปอุปกรณ์หล่นนะ ทำให้พระที่เป็นเจ้าพิธี เจ้าอาวาสเนี่ย ไม่เชื่อถือหนังสือแม่นาค ถอดโฆษณาไม่ให้ลง ความรู้สึกเจ็บปวดนะฮะ กับคำพูดที่ เหมือนกับว่าจะแซวให้เราเสีย ไม่ใช่พูดให้ตลกนะแต่ทำให้เราเสียเลย พอผม ไปถ่ายท่านอาจารย์แขก ท่านไม่เคยที่จะดูถูกอะไรผมเลยนะครับ ตรงกันข้าม ท่านเมตตาฮะ ให้ค่าน้ำมันรถมา 4,000 ผมเก็บ ทุกครั้งที่ผมไปทำพิธีให้อาจารย์แขกผมจะเก็บตังค์เก็บตังค์ผมจะได้เนี่ย จนกระทั่งผมซื้อกล้องใหม่ ขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง แล้วจากนั้นท่านอาจารย์แขกก็ให้ผมถ่ายโจซือ ผมก็ถ่ายโจซือแต่ผมก็เก็บไว้ แล้วผมก็อธิษฐานจิตกับโจซือว่าขอให้ชีวิตผมดีขึ้น แล้วตอนนั้นท่านอาจารย์แขกอยู่พันทิพย์ทุกวันนี้ก็อยู่นะฮะพันทิพย์ ผมก็ไปเห็นกล้องไอ้ D750 Nikon full frame อ่ะตัวหนึ่งเฉพาะกล้องบวกเลนเนี่ยประมาณ 80,000 นี่มันก็ไกลเกินเอื้อมผมอยู่แล้ว ผมบอกโจซือผมอยากได้ หลังจากนั้นมีงานโฆษณาแล้วก็งานของท่านอาจารย์แขกมันตสยามเนี่ยเข้ามาผมซื้อกล้อง 80,000 ได้ภายในเดือนเดียวครับ หลังจากนั้นก็มี810โผล่มาอีกไอ้นี่เกือบ 200,000 ไกลเกินฝัน บอกโจซือครับ ผมก็ได้ ไม่รู้งานโฆษณามาจากไหนเห็นผมมีอุปกรณ์ดีหรืออะไรแล้วก็ผู้ใหญ่เขาเมตตาคือผมทำงานกับใครผมไม่เรื่องมาก ผมไม่พูดผมพูดแทบจะไม่พูดเลยอะผมเอางานของผมเสนอผมไม่เสนอหน้า ตรงนี้เพื่อนๆจำเทคนิคผมไว้เลยไม่ต้องไปเสนอหน้าไม่ต้องไปประจบสพเจ้าของงาน ยืนเฉยๆอะยืนนิ่งๆหลบมุมไปเลยไม่ต้องไปเกะกะเขา แล้วเอางานไปเสนอเขา นิสัยผม มันเป็นอย่างนั้นจริงๆได้810มาอีกตัวหนึ่ง200,000 กว่า พร้อมเลนส์นะ ต่อมาครับ D5 ที่ผมชอบพูดเสมอกล้อง D5 ที่ผมชอบเนี่ย อุปกรณ์พร้อมเลนส์300,000 กว่า บอกโจซือ ได้อีก จากนั้นก็มีอุปกรณ์เลนส์ถ่ายรูปตัวหนึ่งโอ้โหอุปกรณ์แสนกว่าเลยซื้อมากล้องวิดีโอใหญ่ๆเนี่ย เป็นกล้องที่ผมซื้อมาเหมือนกับว่าเป็นคนที่หาเงินง่ายอ่ะเหมือนกับเป็นโอ้โหมีตังค์ที่จริงแล้วไม่ใช่นะฮะเรามีงานครับเรามีงานเพื่อนๆแต่เราไม่มีตังค์นะฮะ วัตถุมงคลที่ถ้าอาจารย์แขกให้ผมมาถ่ายรูปเนี่ยแฟนก็ขอไปนะฮะบอกว่าขอไปบูชา ลูกค้าในย่านเนี่ยในถนนบางกรวยไทรน้อยเนี่ยนะฮะ ร้านแฟนผมถือว่าลูกค้าเยอะเยอะที่สุดด้วยนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่ง จะบอกเพื่อนๆนิดนึงนะฮะความมีน้ำใจอะไรเนี่ยข้างหน้าร้านแฟนผมมันมีตู้แช่นะตู้แช่ของเป๊ปซี่เนี่ย ผมจะบอกตำรวจอะไรก็ตามสายตรวจเนี่ยนะมาบอก กินได้เลยเปิดได้เลยขับรถมาเนี่ยไม่ต้องขอนะให้กิน แม้แต่ไอ้พวก Lazada Shopee อะไรที่ผมซื้อของซื้อแม่งเกือบทุกวันเนี่ย มันมาส่งมาให้ผมเนี่ยตังทอนเล็กๆน้อยๆผมไม่เอาหรอกนะฮะให้มันไปเราบอกให้น้องหิวน้ำไปเปิดน้ำกินเองได้เลยนะ ด้วยเหตุเนี่ยไอ้พวกสินค้าออนไลน์ต่างๆ Shopee Lazada อะไรเราได้ใจเขานะฮะสินค้าบางอย่างเนี่ยบอกตรงๆเลยนะหลอกลวงนะมันแอบกระซิบเลยพี่อย่ารับนะสินค้าตัวนี้คืนบรรลัยไววอดเลย โอเคน้องขอบใจไว้แล้วมันก็ไม่ตรงปกจริงๆนะครับผมจึงบอกว่าปัจจุบันนะฮะหลายๆคนนะครับที่ดูถูกไว้ในอดีตเนี่ย เราจำเราไม่แค้นเราจำ แล้วทุกวันนี้เป็นยังไงฮะ หนังสือที่หลายๆคนบอกโอ้โหเป็นหนังสือสุดยอด ผมไปเอาต้นฉบับหนังสือเล่มหนึ่งมาผมบอกขอต้นฉบับมันบอกไม่ได้แม่นาครอก่อนต้องให้ศักดิ์สิทธิ์ให้นโมก่อน ไอ้คนพูดนี่คงจำได้นะทุกวันนี้อ้อนวอนอยากจะลงแม่นาคแต่ผมไม่ให้ลง มันบอกว่าต้องให้ศักดิ์สิทธิ์นโมก่อนเพราะว่าเขาเป็นหนังสือใหญ่แม่นาคนี่รอ คำนี้เจ็บปวดอยู่ในหูจนทุกวันนี้นะครับ แล้วเป็นยังไงหนังสือที่มันบอกว่ายิ่งใหญ่โอ้โหมโหฬาร ไปไหนแล้วหายไปไหนแล้วกำลังหาอยู่นะครับแต่แม่นาคนี่กินดีอยู่ดีมีสุขและเป็นหนังสือฉบับเดียวนะ40 บาทที่มีหน้าสีมากที่สุด ขาวดำมากที่สุด ปก สวยที่สุดขออนุญาตโชว์นะ ขออนุญาตโชว์นะครับ แค่รูปปกก็กินขาดแล้วนะฮะตัวเลขไม่ต้องพูดถึงนะครับเข้าตลอด ด้วยเหตุนี้ผมจึงบอกว่าการที่เราอยู่ในวงการหนังสือเนี่ยเราได้อยู่ในวงการที่เรารักเนี่ย ผมจึง มีบุญคนที่มีบุญคุณคุ้มหัวเราเนี่ยก็คือหนึ่งก็คือท่านผู้อ่านหนังสือแม่นาคนะฮะอุปการะคุณแล้วก็ท่านอาจารย์แขกมันตสยามเนี่ยนะครับและท่านหนึ่งก็คือท่านอาจารย์ต่อเนี่ยพวกนี้เป็นเพื่อนนะฮะเป็นมิตรที่ดีมากๆด้วยเหตุนี้ผมจึงบอกว่าพิธีกรรมอะไรก็ตามที่ท่านอาจารย์แขกทำเนี่ย ผมจะถ่ายทอดให้เพื่อนๆเพราะอะไรครับมันเป็นพิธีจริงนะฮะพิธีจริงที่ไม่จำเป็นเลยที่ผมจะต้องมาคิดเอ๊ะจะพูดอะไรกับให้ท่านผู้ชมท่านผู้อ่านแม่นาคไปทำพิธี เราพูดตามความจริงเห็นอะไรก็พูดไปอย่างนั้นนะฮะแล้วอย่างหนึ่งความจริงมันจะทำให้เราเนี่ยน่าเชื่อถือนะครับ วันที่6นะครับ ต้องอ่านโพยนะฮะอย่าว่ากันนะฮะเดี๋ยวผิด วันที่6ในวันเสาร์ที่6พฤษภาคมนะฮะ ทุ่ม19นาทีที่วัดไผ่ล้อมนะฮะ มันมีพิธีนะฮะพิธีแรกก็คือทุ่ม19เนี่ยเป็นการสวดบูชานพเคราะห์ พิธีแรกนะ สวดบูชานพเคราะห์ ทุ่ม19นาที ต่อมาครับ3ทุ่ม3ทุ่มนี่เป็นพิธีขอขมากรรมเรื่องขอขมากรรมนี่เพื่อนๆสำคัญนะครับ เพื่อนทำอะไรก็ตามเนี่ยไม่สำเร็จก็เพราะมันมีเจ้ากรรมนายเวรคอยเล่นเราอยู่ขมาเขาซะ ขมาเขาโดยให้ องค์เสด็จปู่ราหูเนี่ย เป็นสักขีพยาน แล้วพวกเจ้ากรรมนายเวร จะไม่กล้า จะยกโทษให้เราเพราะเราเป็นลูกหลานองค์ปู่พญาราหู จากนั้นครับ4ทุ่มนะฮะ4ทุ่ม14นาทีถึงเที่ยงคืน9นาที เป็นพิธี ตอนนั้น ราหูอมจันทร์แล้ว ราหูอมจันทร์เนี่ย เป็นราหูที่มีพลังมากนะเพื่อนๆนะครับ พิธีนี้จะเริ่ม นะครับเข้าพิธีเนี่ยทำจิตใจให้สงบแน่วแน่มีความศรัทธา ในองค์ปู่พญาราหู คิดว่าอย่างหนึ่ง ท่านคือ ในอนาคตนะครับท่านคือพระโพธิสัตว์นะฮะท่านคือพระโพธิสัตว์คิดไว้นะครับคิดไว้เลย แล้วอีกอย่างหนึ่งครับสำหรับมีการจุดเทียน พญาราหูกินจันทร์ เตรียมเงินไว้แค่1,000 เดียวอะฮะ1,000 เดียวผมถือว่าถูกมากๆเลยนะเพื่อนๆนะ1,000 เดียวเนี่ยโอ้โห บางคนบอก ตังหายมากกว่านี้ แต่สำหรับผมนี่อย่าว่าแต่1,000ถ้าหากว่าเป็นพิธีที่ทำให้ชีวิตผมดีขึ้น มากกว่าพันผมก็เอา เพราะอะไรครับมันเป็นต้นทุนทำให้เราเนี่ย มีชีวิตที่ดี ไม่เคยทำให้ลูกศิษย์ผิดหวังแม้แต่รายเดียวคือท่านอาจารย์แขกมันตสยาม สายมูอ่ะเรียกท่านว่าปรมาจารย์ และเป็นนักบุญแห่งสยามประเทศ เดี๋ยวคลิปเด็ดๆจะเอามาเสนอเพื่อนๆเรามาดู พิธีจุดเทียนพญาราหูกินจันทร์ เสียแค่ 1,000 บาทท่านจะได้อะไรครับ ต้องขออนุญาตนะฮะอ่านคลิปอ่านโพย คือท่านจะได้เทียนพญาราหู เอาไปจุดที่บ้าน ไปจุดที่หน้าหิ้งพระ ไปจุดหน้าบ้าน ไปจุดที่ศาลเจ้าก็ได้ 2ท่านจะได้พระราหูเนื้อโลหะ ยอมรับว่าเห็นและอยากได้มากเลย เดี๋ยวต้องพยายามอ้อนให้อาจารย์แขกบอกอาจารย์แขกของผมสัก2 องค์นะฮะทำไมขอ2 องค์ ให้ ผมกับ แม่บ้าน เอาไปบูชา เพราะอะไรครับ แม่บ้านตอนนี้เขาอยากจะมีเงินให้ คือเราเป็นหนี้นะตอนนี้เป็นหนี้บ้านเนี่ย หลังปัจจุบันที่ผมซื้อเนี่ยมันตอนนี้มัน6 ล้านกว่าที่อยู่เนี่ยนะฮะ ตอนนี้ มันก็เป็นหนี้เฉียดล้านอ่ะไม่เท่าไหร่นะฮะโอ้ได้เงินก้อนนี้มาเนี่ยเบาหวิวเลยสบายเลยนะครับ ท่านได้พระราหูเนื้อโลหะ อีกอันนึงท่านได้กระดาษรับทรัพย์เพิ่มทรัพย์ สำหรับใส่กระเป๋าตังค์กระดาษใบนี้ สุดยอดนะฮะแล้วจะเรียกเงินเรียกทองเข้ามาเรื่อยๆนะฮะ เป็นอะไรที่ผมถือว่าดีๆมากๆเลยพิธีนี้นะครับเสียแค่1,000 เดียวนะฮะ ไปทำพิธีนะครับแล้วเจอกันที่วัดไผ่ล้อม เราอย่าลืมนะครับว่าผมจะฝากไว้นิดนึงนะฮะเนี่ยอีกไม่กี่วันเนี่ยเปิดเทอมแล้ว คนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยหาเงินกันจ้าละวันเลยนะครับ เช่นเดียวกัน มันมีคลิปอยู่คลิปหนึ่งผมดูเมื่อ2-3 วันที่แล้ว เมียครับเมีย เตะหน้าผัวจังๆเลยเตะเต็มแรงเลย เพราะอะไรครับ เงิน1 ล้านบาทที่เป็นเมียเก็บไว้เมียหาเพื่อเป็นค่าเรียนค่าเทอมลูก ผัวเอาไปเล่นการพนันออนไลน์หมดเกลี้ยงเลยอันนี้เป็นเรื่องจริง สมควรฮะสมควรที่จะโดนตีนเมีย ผมใช้คำนี้นะ เพราะลูกเนี่ยอนาคตของลูกเนี่ยมันยิ่งใหญ่กว่าทุกอย่าง ผมบอกเลยบางทีผมอยากจะได้อะไรก็ตามเนี่ยนะฮะถ้าเผื่อว่าลูกอยากจะได้อะไร ผมจะลืมสิ่งที่ผมอยากได้แล้วผมจะให้ลูก เพราะลูกของเขาเป็นคนแต่เขาก็เป็นคนสมถะนะฮะไม่ประเภทที่เรียกว่าใช้ของแพง ฟุ่มเฟือยทะเยอทะยานแต่เรื่อง อุปกรณ์การเรียนค่าเทอมเนี่ยคนเป็นพ่อเป็นแม่ ต้องจัดให้ลูกเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ตรงเนี้ย สมน้ำหน้าที่โดนตีนเมียไปเต็มๆนะเพราะเอาเงินค่าเทอมลูกล้านหนึ่งอะไปเล่นการพนันออนไลน์ และอีกอย่างหนึ่งผมเห็นแล้วว่าตอนนี้มันจะมีไอ้พวกที่เรียกว่า สมัครขอมาเป็นเพื่อนอะไรผมเคยพูดไปหลายคลิปแล้วเนี่ยสุดท้ายก็หลอกเอาเงินเราเนี่ย ผมไม่เคยอ่านนะไอ้พวกนี้ที่ขอเป็นเพื่อนอะไรผมเนี่ยบอกตรงๆเลยว่า แม้แต่พระนะ ที่ผมรู้จักนะแต่ผมขอไม่เอ่ยชื่อท่านนะ มันยังไปหลอกเอาเงินพระ พระท่านสูญไปแสนกว่าบาท ท่านคิดว่า เอาเงินไปลงตรงเนี้ย จะได้เงินมา ไม่ต่ำกว่า1 ล้านบาท ท่านอยากจะสร้างวัด โดนอีพวกนี้หลอก ไอ้พวกนี้หรืออีพวกนี้ผมไม่รู้นะ เอาเงินท่านไปแสนหนึ่งอ่ะ ผมไม่คุยกับท่านท่านบอกโยมอาตมาโดนไปเนี่ย100,000เนี่ยโอ้โหเขาไม่น่าทำกับอาตมานะ เราก็บอก หลวงพ่อน่าจะนึกถึงผมนะ หลวงพ่อดูคลิปผมบ่อยใช่ไหม แต่ก่อนเนี้ยผมเคยด่าพวกนี้ หลวงพ่อไม่เป็นไร นึกว่า เป็นเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรแล้วกัน หากินหลอกลวงชาวบ้านไม่พอ ตอนนี้ไปหากินหลอกกับพระแล้ว โอ้โหขอให้นรกกินหัวพวกมันเถอะนะครับ ผมบอกตรงๆว่าทุกวันเนี้ยผมเข้าวัดผม ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทุกวันที่ผมสบายใจฮะสบายใจจริงๆผมตัดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะไอ้สิ่งที่เรียกว่าทำให้คนเราอยู่ใน รักโลภโกรธหลงกิเลสเนี่ยผมไม่อะผมถนัดเดิน สายบุญบวกสายมูกับกลุ่มซุ้มจอมขมังเวทของท่านอาจารย์แขกท่านอาจารย์อ๋อพ่อเพชรเนี่ย ผมมีความสุข ผมได้เจอกับเรื่องราวที่เหนือธรรมชาติผมสนุกของผมตัวนี้จริงๆนะครับ อื่นๆไม่ต้องเข้ามาเลยนะครับไม่ต้องเข้ามาหาผมเลยนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆวันที่1พรุ่งนี้ขอให้ถ้าหากว่าท่านเสี่ยงโชคนะครับ ขอให้สมหวังนะฮะขอให้สมหวังแล้ววันที่6นะครับ6พฤษภาคมเรามีนัดกันที่วัดไผ่ล้อมนะฮะไปกราบไหว้หลวงพี่น้ำฝนพระเกจิต้องถือว่าเป็นพระนักพัฒนานะครับที่มีรางวัลมากมายเลยในด้านเกี่ยวกับส่งเสริมสังคมนะฮะแล้วก็ช่วยเหลือประชาชนจริงๆนะครับประเทศเรามีเป็นบุญนะที่มีพระที่น่ากราบไหว้อย่างเช่นหลวงพี่น้ำฝนนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็คงจะมีรายละเอียดเพียงเท่านี้นะฮะที่อัดเทปเนี่ยก็ประมาณบ่าย 2 โมงนะครับ 2:15 นาทีนะฮะโอเคขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับแล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ